สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี สวัสดี สวัสดีตอนเช้า โอ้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 ขากล่องก็คือเป็นจั่งซี้ เออ เดี๋ยวบัดนี้ สิแจกมาลัยค่ะพี่น้อง ขากล้องหนูคือบ่เท่ากัน โอ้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 
เอาแม่ติ๋มบอกหนูใส่ได้อ่ะ แม่บอกหนูว่าใส่ได้แม่ติ๋ม
อ่ะปลากระโหลกคุยหยังกันบัดนี้
วันนั้นไม่อยากไปเล่นแบบนี้
เดี๋ยวเอาให้พ่อก่อนเลยเอาให้พ่อก่อนเลย เอาให้พ่อก่อนเลย เร็วเร็ว
พ่ออย่าเฝ้า
เฮ้ยพ่อไปเร็ว
อันไหนอ่ะ
เห็นปะ ค่ะ
อุ้ย
ว้าย เอาแม็กเย็บ เอาแม็กเย็บไปเร็ว ลูกเอาแม็กเย็บ
แม่ขอแม่ขอแม่แม่แม่
เมื่อคืนปุ้ยลืมทำหน้าที่ถ่ายคลิปแจกมาลัยพี่น้อง <laughs> ลืมข้าวไปเลย เห็นแต่น้องยกไปเอิ้นพี่ปุ้ยเจ้าทำหน้าที่บ่ทันเสร็จเด้พะนะว่าอิหยังฉันก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว เจ้าก็บ่ไปถ่ายคลิป คลิปอิหยังพะนะแจกมาลัยเนี่ยโอ้ยแต่ดอกฉันลืม จนแจ้งแม่พุ่นแม่ <laughs> สะทวด
เราฟังลำเพลินบ่มีสา บ่มีเสียเวลา อยากบ่ให้แฟนเบื่อ เอาใจแฟนผู้มาเชียร์
พ่อปุ้ย เต้ยละเอาอันไปนำด้วยค่ะ
อะไรนะ
จะไปถ่ายคลิปให้หนูเอา
ได้ได้ได้
อันนี้ของพ่อ
อันนี้พ่อ อันนี้พ่ออาทิตย์ก่อนค่ะ
พ่อ
พ่อ
บ่มี
ครับเออ
อาจารย์ทิมอาจารย์มัง อีกหลายคน
นี่เห็นแล้วนะ
เดี๋ยว ผู้ใดก็แม็กจับหัวให้เล่า
ผู้ใดแม่
แม่แหม่มเลยเนี่ย ขอน้องฟุกอ่ะให้น้องฟุกยังให้น้องฟุก
ให้แล้วจ้า
ให้แล้วเหรอน้องฟุกได้แล้วเนาะ ทีนี้เหลือใครลูก
ขอบคุณนะคะ
มีของพี่หอมไหมคะ
เดี๋ยวแม่ติ๋มเดี๋ยวก็ลงมาพี่หอมพี่หอมมีของพี่หอมอยู่ไหน
นี่ไง
เออไปให้พี่หอมไป
พี่หอมอยู่
ไปเย็บไหมให้พ่อลูก ไปไปไปให้พี่หอม อ่าของของพี่แบงค์เมื่อคืนเอาไปคล้องหน้าเวทีให้แล้วเนาะของพี่แบงค์น่ะ ของพี่แบงค์คล้องหน้าเวที
หนูไม่ได้ไปของหนูไม่รู้
ไอ้ฟุกให้ฟุกเอาไปคล้องให้ ไหนพี่หอมพี่หอมอยู่เปล่า ไหนดูความเรียบร้อยเซเว้ยเว้ยเว้ย พี่หอมอยู่ไหม
หนูว่านะ
โอเค
อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็หลบหนู
เดี๋ยว
ของพี่จอน
แล้ว พี่จอนพี่จอนเต็นท์สีชมพูผ้าผ้าสีชมพู ไม่ใส่วะ
เต้นสีชมพูผ้าสีฟ้าหรือเปล่า
ไม่ผ้าน่ะสีชมพู ฟวกฟวก ฟวกเต้นเต้นพี่จอนนี่แส อ๋อนี่เนี่ยเต้นพี่จอนนี่ ไปลูก
โอ้มีแต่น้องดีไอ้
เมื่อนี้ใส่สุดร้านย่ายจำสวนขึ้นเตยล่าค่ะพี่น้อง
ไอ้ ผู้สาวเสือดำผู้สาวไอ้ตัวนั้นแล้วก็พี่เกียรติไปหลอกให้เราฟังแง่ สาวเสือดำ
เรียกก่อนพี่จอนเรียกพี่จอน
พี่จอนค่ะ อะไรค่ะ
เห็นไหมเห็นของพี่จอนป่ะ
อันนี้ของพี่จอนค่ะ
อันนี้ของพี่จอนค่ะโอเค
ได้มาลัยด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงนะพี่น้องอะไรด้วย ได้มาสำเร็จก็ได้แล้วคืนพันเท่าเด้อค่ะ ลุงลุกคุกข้างขึ้นมาได้นี่ได้ยินพี่จอนเร่งขึ้นมาเลยป้าที่สวยแต่เป็นไงสิ
เอ่อ ร้านร้านยายจำสวน
นอน
ไอ้ใส่สุดนี่คือเตยล่า
วันนี้หนูก็ต้องแบบแต่งเองนะพี่จอนต้องแบบมาให้กำลังใจหนู
แหละ
ร้านยายจำสวน
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่จอนลำเพลินโชว์
แล้วใครอีกเดี๋ยวชื่อ เดี๋ยวพ่อตุ้ยเอาไว้ให้ตอนเช้าพี่หอมยังไม่มา
พ่อโมดอยู่ไหน
บ่าวไทย
ของพี่นั่นไงพี่ต้นหลิวกับพี่หยก
ใครนะ อ่าพี่ต้นหลิวกับพี่แพ็คให้ให้คู่กันไปเลย
พี่หยก
นั่นแหละอยู่ด้วยกันเลยมันมันกำลังฟ้อนมันกำลังฟ้อนแล้วลูก มันกำลังฟ้อนสองคนที่ปุ่นเอาไปเต้นเอาเต้นเอาไปปุ่นเอา
พี่หยก พี่หยกมาดิ อันนี้มาอะไรพี่หยก
นี่ของพี่หยกค่ะ เอฟโอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะที่ฮักและเอ็นดูพวกหนูขอบคุณค่ะ จะรักษาความน่ารัก
โอเค
แต่จะเพิ่มความมึนขึ้นค่ะ
ว้าย
อ้าว
มาได้ซะ
รับประกัน หนูไม่เพิ่มอะไรนะ เพิ่มแค่ความบาร์บี้ก็พอละ นี่บาบาบี้
บาร์บี้
บาดัก โอเค พ่อเปียกอยู่หัน
วันนี้พ่อมีไม่ไม่มีพ่อเปียกมีแต่พ่อตุ้ยลิปติดฟัน
ไม่บอกน้อง
ฉันก็บ่เห็นตาฉันแห้งปัว
พ่อตุ้ยยังไม่ตื่น
เอาเดี๋ยวไปหาพี่
ปลุกพี่หลิวยังเห็นพี่หลิวไหม
พี่หลิวเอ้าเอามาเป็นพี่หลิวป่ะเนี่ย
ไม่นันหลิวนั่นหลิวนอนอยู่หันนั่น
อ๋อ โอ้ไอหลิวญี่ปุ่นไป
เอาแล้วนอนบ่ค่ะ นั่นเด็ไปปลุกเลยไปปลุกเอาเลยแล้วนอนดิ
ไปเข้าไปปลุกปลุกเลยเดี๋ยวก็ขึ้นเต้ยลาแล้ว ฮะ
แล้วนอนดิ
ไม่เป็นไร
น้องกับปลุกเลยค่ะ
ปลุกเลยเดี๋ยวขึ้นเต้ยลาแล้วเนี่ย
ต้นหลิวนอน
เมื่อนี้แหละจะได้ถ่ายคลิปแม่ยายแหม่มเต้น
แขกไปเอาน้ำให้ผมได้เลยแม่ละอ้ายเพราะว่าแก้วก็ตก
ตัวเหลียว
พี่หลิว
เอ้ยนอนหลับคาตำหูบ่ยานเตะบ่ยานเตะบ่นะ
เช้าแล้ว พี่หลิว
เหลียว เหลียวจ๋า
แล้วก็เปิดประตูให้หน่อย
มังกรว้าว ว้าวตำหู
ว้าตะบะฮูตะบะฮู
ตำหู ทวดทวดแล้ว อันนี้ของพี่ต้นเหลียว ฝากให้พี่แพ็กเกจด้วยเลยพี่แพ็กอยู่ไหนแพ็กนอนเปล่า
อันนี้ของพี่แพรกับพี่หลิวค่ะขอบคุณนะคะ
ยัง
ขอบคุณค่ะฮันโบโนฮันนี่
เธอกล้องไงนะไปบักกันให้แม่ก่อน
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เดินต่อค่ะ
เจ็บ
เหลือใครคะ
เหลือใครอ่ะ
อันนี้ไงแม่ติ๋ม นั่นไงแม่มาแล้วไง
แม่มารับไปก่อนได้ปะ
แม่มีมาอะไรแม่ด้วยดิ ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปให้เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปให้
โอเคโอเคเอาแม่ขึ้นไปลำก่อนไป เอาพี่น้องเดี๋ยวอันแม่ติ๋มเล่าขึ้นจะขึ้นไปล่ำล่าก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไปแขวนเล่า
เดี๋ยวทันอยู่ทันอยู่
ต่อไปของใครลูกป๋ามดกับพ่อตุ้ยใช่ไหม พี่หอมน่าจะยังไม่เข้ามา
ให้ตอนเต้ยลาได้ไหมคะเพราะเต้ยลาเสร็จแล้วเพราะว่าพ่อมดจะน่าจะมาถ่ายคลิปหนู
อ๋อได้อ่ะเดี๋ยวไปก่อน แล้วก็ของพ่อตุ้ยเหมือนกันของพ่อตุ้ยเดี๋ยว พ่อตุ้ยน่าจะ
หนูน่ะปวดแขน
ปวดแขนมาทันเศร้ามันบ่เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้
แต่แบบ
มันจะมีพลาสเตอร์ติดข้อมือป่ะวะ
ตอนนี้อะหนูจะจะบอกว่า หนูโคตร ตอนนี้หนูจะบอกว่า
ว่า
หนูโคตร
อย่ามานี่เด้อ คือฉากแล้วเศร้า
คนอยากค่ะหนู
บอแมน หนูอะอยากนอนแหม
อ๋ออยากนอน
อู้จอบตั้งสิว่าหนูปวดขี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมือบ้านสองถุงใหญ่บ่เมื่อนี้ถุงเดียวค่ะแต่ว่าถุงบางใหญ่ค่ะขยะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
สองค่ะ
ป้า ดเป็นถุงหยังเนี่ย ถุงหางสุดบ่ ถุงหางสุด เอ
เอาเอาทิมมาเลย
อเอาสิมาเลยเดี๋ยว พิสูจน์ มี ขยะเมื่อนี้ ถุงเดียวแต่ว่าถุงใหญ่กว่าเดิมค่ะ โอ้ย เอาลอง
เดี๋ยว
เหยียบ
พ่อได้ปลุกเอาเลยติ
อ๋อ
โอ้ยเราว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว
ปลุกมึงเศร้า
เสียงยาวๆ ฟ้าห้องหวน พี่น้องฟังหมอลำมวนบ่อยากเมื่อหอดบ้านนั่นนี่เพิ่นมวนแหง
จนสอดแจ้งจางปางคาตา
สอดแจ้งจางปางคาตา
ซุ่มหมอลำแสดงมา
ซุ่มหมอลำแสดงมา
ตั้งแต่ตอน
ตั้งตอนสามทุ่ม
กันมุม
หุ่มลังเด้อตัง
ไปไปไปยืนข้างกัน
บ่ฉันบ่อยากเข้ากล้อง
ต่อ
ทุกคนคะหนูเด็ดไปปลุกเอาเด้อค่ะพี่น้อง
บริโนอนฉันเหลือจะได้สาม
หนูย่างเปิดเต้นเข้าไปพี่ปุ้ยบ่ทันไปอีกติไปใส่ถามหนู เอาพี่ปุ้ยมือนี้ท่าย
ลืมลืมทำภารกิจ แล้วมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งต้องทำวันนี้คือ
ก็เลยว่า
มาลัยล้อแม็กหมื่นแตก แม่ยายแหม่มต้องเต้นเป็นเวลาแปดนาที เต้นเต้ยลาแปดเฮ้บ
อีหลีบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
หมื่นแตกนะคะ ดีใจบ่ ดี
โอเคค่ะ
หนูดีใจเพราะจะได้เห็นแม่แหม่มเต้น
อ่า พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะคะสิบนาทีแล้วล่าสุดคนก็ง่วงนอนค่ะ โอเค บ๊ายบาย
สัญญาณฝน